โอ้โห ชอบเล่น surfboard เลยลูก อ๋อ ถ้าหนูชอบแบบนี้ ต้องจัด surfboard มาให้กับหนูแล้วแหละ
มาเร็วโอ้ เดี๋ยวก่อนอันนี้มันเล่นจริงหรือว่ามันแค่เล่นๆอย่างนี้วาง
โอเค เล่นจริงๆได้ครับเมียจ๋าเล่นจริงๆได้เมียจริงๆ
เอาลงมายังไงเนี่ย
ถือกล้องเลยครับลูกมา ป๊าป๊าจะแบกลงมาแล้วนะครับลูก โอเค
ดูสิเจ้านายจะแบกลงมาแล้วนะ เจ้านายของบ้านนี้
ไม่ใช่เจ้านาย นู่นจะลูกเจ้านาย
นู่นเหรอนี่คือเจ้านายเหรอ
มามีไม่ได้เจ้านายไม่คือหัวหน้า
หัวหน้าแล้วนี่คือเจ้านายนะคะแล้วนี่คือหัวหน้า
โอเคเอาลง
แล้วหนูเป็นคนเฉยๆค่ะ
เรียกว่า longboard ก็ไม่ได้ อันนี้ต้องเรียกว่า super longboard I ว่านะ เวลาอยู่เป็นเด็กอะอยู่ขายของเล่น ก็เลยเดี๋ยวนี้โตแล้วอะ ทำนี่ทำนู่นมันเล่น
ยาวมากนี่เป็นบอร์ดนะลูกนะที่ยาวถึง 4 เมตรเลยนะลูก
บรีไปวัด
ได้ครับลูกไป
เอาให้เด็กๆทายแล้วอยู่ยืนอย่างเดียว ไม่เคยคิดว่าเขาจะหนักหรอก
โอเคลูก ว้าเท่จังเลยค่ะ นั่นแหละโอ้ทำท่าโอ้โห
Not stable.
นี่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 
มารับคีตันค่ะ เพิ่งตื่นค่ะ สวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้าขีตานจ๋า
ชอบไหม surfboard
ชอบไหมหนูจ๋า surfboard ของอาจ้ะ
ใหญ่ไหม
ไปลองดู
โอเค
โอเคนะนิ่งๆนะ
โอเค1 2 3ไป
เช็คเลย ไอ้สั่นอยู่นะ บีลีฟสั่นบีลีฟสั่นทำไม
โอเค
บลิฟอย่าสั่นอย่าสั่น สั่นมากเลยอ่ะ เซิร์ฟหน่อยสิทำท่าเซิร์ฟ
ไปลูกไปลูกไป
ทำท่าเซิร์ฟ
มีบอดี้แซงเราอ่ะ
อ้าวเราไปเล่นอันนี้ดีกว่ามาลีอันนี้มันช้า
หมายังแซงเลย
สวัสดีจ้า
คุณตาคะ
ครับ
ชิ้นนี้ เหมือนที่
ฮะ
อยู่คิดไว้ไหม
ไม่เหมือน
ที่อยู่คิดไว้คือยังไง
คือต้องวิ่งได้แบบเร็วจีเลยอะ
แล้วอันนี้อะ
ไม่ work
ภาษาไทยบอกเร็วจี้ช้าอะไร
นะช้ามาก
ช้ามากไม่ช้ามากมาก
เหรอ
น้องไอ้ว่าช่วงนี้นะยูอะหมดไอเดียแล้ว
ครับพี่
ตั้งแต่ที่อะไรนะ
รถไม้กวาด
ใช่อันนั้นมัน
perfect ใช่ไหมครับ
เฉียบรอบสองคืออะไรคะ
รถเตียงนอน
ดีมาก ชิ้นนี้ไม่ต้องพูด ตกไปอย่าบอกคุณอื่นนะ
ดีมาก
อย่าบอกใครนะอย่าบอกใครนะ
ไอ้เขาอายเหมือนกัน ดูดิต่อหน้าประชาชนเนี่ยแล้วมายืนบ่นอะไรอายุ
รู้ตัวเหรอนี่เอาไปเก็บอย่าให้เห็นอยู่ที่ boriboon Family อีกนะ แล้วกรุณาไปกินอย่างดีเลยเพิ่มสมองหน่อยให้คิดได้ไวคิดได้เร็ว
กินอะไรครับผมแอปเปิลใช่ไหมครับนี่ไงจ้าเมียจ๋าเราจะไปซื้อแอปเปิลกันแล้วเนี่ย
เราไปซื้อแอปเปิลกันนะคะ
มาถึงแล้วจ้า นี่เลยครับเมียจ๋าแอปเปิลนะฮะที่ไอจะมาซื้อนะครับผมต้องนี่เลยนะครับผม Apple Autumn Glory ซึ่งเป็นแอปเปิลนะครับที่นำเข้ามาจากรัฐวอชิงตันสหรัฐอเมริกาแล้วก็หาซื้อแบบว่าง่ายๆเลยนะฮะที่โลตัสทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับยูจ๋าและตอนนี้นะฮะ3ลูก69 บาทเองประหยัดด้วยอร่อยด้วยหอมกลิ่นคาราเมลด้วยนะครับลูกชอบไหมครับลูก
ชอบค่ะหนูชอบกินแอปเปิ้ล
และตอนนี้นะฮะก็ซื้อแอปเปิลกันเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปกินกันเลยนะครับไป บีลีฟจ๋าช่วยป้อนคุณพ่อสักชิ้นหนึ่งครับ ลูกก็ป้อนละเมียจ๋าป้อนไอสักคำหนึ่งครับ โอ้โห สาวๆจ้ารู้ไหมครับว่าแอปเปิลแต่ละสายพันธุ์นะฮะรสชาติเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าจะให้ดีนะครับต้องแอปเปิล Autumn Glory นะครับอร่อยเนื้อแน่นหวานกรอบที่สำคัญนะครับยูจ๋าหอมคาราเมลด้วยหอมคาราเมลไหมครับลูก หอมไหมครับ
หอมพ่อป๊าป๊า
นี
ห่นูจะไม่ทนแอปเปิ้ลด้วยหนูกินผึ่งเลย
เก่งมากลูกเก่งมาก นี่ ยูจ๋ากัดดีๆนะฮะ เดี๋ยวฟันปลอมแตก
อยู่มาทางตัวเองเหรอคะ บิลลี่คะชอบกินแอปเปิลเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หรือชอบกินแอปเปิลอะไรคะ
Apple Autumn Glory ค่ะ
อ๋อ
นี่
ขอบคุณที่รักพวกเรานะคะเพราะว่าเราคือ
บอลิวูดแฟมิลี่
บอลมูนแฟมิลี่บ๊ายบาย